กราบสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่เกาะมันกันอีกแล้ว ชุ่มฉ่ำกันไปทุกคนเลยฮะโอ้ยฝาก subscribe ด้วยนะฮะไม่รู้ว่าวันนี้ฝนตกที่เกาะมันแล้ว เราจะได้หมึกกันหรือเปล่า ไปลุย ฮู้แต่บุญลอยแล้วนิวไต่ช่างโบ อะไรนะครับ
เสียตังค์ไอ้สัตว์ เขาจะหยุดเขาจะหยุดไม่ให้เขาหยุดเอง
แล้ว หลับไปหนึ่งนะครับ ลอยมาหน่อยก่อนแกดูหยดน้ำแม่หน่อย
มีตัวจ้า
อืมผมไม่เด็กเท่าไหร่นะจ๊ะ มาแล้วนะจ๊ะระหว่างที่คนอื่นกำลัง พันสายกันอยู่ ณแชมป์ผู้มีบารมีแห่งการตกหมึกนะขึ้นมาอีกแล้วนะครับ
โอ้โห
มันให้ตัวเองวะ
ต้องใช้บารมีด้วยเหรอวะ
อู้ตัวที่หนึ่งสายเดครับนะสายเดตัวที่หนึ่งมาแล้วนะจ๊ะ คุกรูฝากสับตะไคร้ด้วย นะครับ อุ้ย
ทำต้มยำเหรออุ๊ย
ยังน้ำขาวน้ำขาว อืมสีแดงนะจ๊ะแรงข้างล่างมีตัวตีได้อีกนะ มันยิงอยู่นะ
ไม่อยู่ใกล้ฝั่งเลยเว้ย
เออ เนี่ยรอยมีตัวอยู่ โอ้ย
หมึกหรือว่าช่อน
ประจำไหมชุดหลังอะ
อืม
มีตัวจริงๆ บอกว่ามีตัวจริงๆมีตัวจริงๆ เหมือนน้ำดำ
น้ำดำเหรอ
เหมือนน้ำดำตัวนี้
สายน้ำดำเหรอ
เล็กจ๋าเอาหลุดแล้ววะ ไอ้เหี้ยคอหลุดเลย
ไซเล็กเหรอ
เนี่ยอยู่ในลานหินน้ำดำอ่ะ ตีขึ้นไปจับตีขึ้นไปจับเลย วัดแรงเลยก็เจอครับ
สีชมพู
โถ่ปากไปแล้วด้วย หลอกให้ขวางกันซะได้ ไม่มีคู่ด้วย ไปช่างโบ มาแล้วจ้าไปช่างโบ เห็นวันสวยๆวันน้ำดีๆกันไปเยอะแล้ววันนี้มาดูบรรยากาศของฝนตก กลางทะเลด้วยนะครับ นี่ฮะไม่ง่ายเลยครับโอ๊ยอะไรวะเนี่ย ไม่ง่ายเลยนะฮะหมึกแต่ละตัวหามาไม่ง่ายเลยครับ ทั้งคลื่นทั้งลมทั้งฝน ฝากกดซับให้ด้วยนะ ขอบคุณครับผม โย่ รายงานข่าวพยากรณ์อากาศณตอนนี้เกาะมันนอกมันในอากาศแปรปรวนมากเลยนะครับฝนตกลมแรงคลื่นลมสูงเมตรถึงสองเมตรเรือเล็กไม่ควรออกจากฝั่งนะครับแต่ไม่รู้ว่าพวกเรามาทำไมนะครับตอนนี้เละเทะกันหมดเลยนะครับ รายงานสวัสดีครับ มาแล้วลูกจ๋า ฝนก้อนใหญ่ที่ไม่ฉันอยากได้ ครับ ตามหาตัวกันต่อ แอบฝนกันอยู่ตอนนี้เราแอบฝนกันอยู่เกาะมันนอกโอ้โหข้างนอก พายุมานะครับ มาลุ้นกันว่าวันนี้จะได้ทำ หมึกหาตัวได้กันสักกี่ตัวนะฮะมาครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ มาลุ้นกันครับไป
จากหน้านอกอ่ะ เหลือปลาบัว
ดูสิ
ยกมาเลยจ้า
ไม่มีแต่ตัวเล็กๆจริงๆเลยเนี่ยเนาะ
ใหญ่ๆอยู่ไหนหมดเนี่ยวันนี้เอา
โอ้
เอาไปเลยครับ มาแล้ว ลูกที่สามของวัน มาเลยครับน้านิวครับ หายากหน่อยวันนี้ลมแรง ที่จับจับจับอยู่ใช่ปะ
นี่แย่เขาพี่ ลมแม่ง
เก็บแล้ว มีไม่อยู่อ่ะ ยัดเข้าไปข้างล่างเนี่ย ผมไม่กลัวกลัวไม่หมึก อ่า
มึกมึกมึก
ไปมาแล้วจ้าเงียบๆมาอยู่จ้า
เฮ้ยทำไมมาเงี้ย อะไรวะ
เฮ้ยสาย
ไม้เกี่ยวข้าง
โอ
ไป้
ยฟาว
ไอ้เป็นปลาบ่อฟาวะเนี่ย
ไป
ฟาวนะครับสายช่างโบฟาวนะครับโอ้ยสีตัวสวยนะเนี่ย
ยังโง่หัวลงมา เดี๋ยวเพิ่งลุกขึ้นมานะ
มันเกี่ยวข้างได้ไงวะ ว่ามันมาแฉ
คือมันนอนอยู่อะไม่รู้เรื่องเลยว่าโยผ่านแล้วก็เกี่ยวมา
เฮ้ยไม่ใช่อ่ะ
ครับโอ้โหเย็นนี้หาตัวยากพอหาได้ก็เป็นตัวเล็กกันซะส่วนใหญ่วันนี้ เป็นครั้งแรกในรอบสิบแปดปีนะฮะ
มาฮะนิวมาอีกแล้วครับ
โอ้มารอบเรือครับมารอบเรือนะครับ
นิวมาแล้วฮะ ลอยแล้วนิวมาครับ
หนาลอยขึ้นไปแล้วนะครับแล้วลอยนะนะนิวกอช่ำๆมาอยู่นะครับ
ขอเปลี่ยนโยฮะขอเปลี่ยนโยแป๊บนะฮะผม
โอ้เริ่มจับนะน้ำเย็นเริ่มจับกำลังจะกลับกันแล้วก็ยังมาเคาะเอ่อหมึกบล็อกอยู่นะฮะ หมึกบล็อกเอ้ยโวยวายมาอีกแล้ว
โวยวายมาหนึ่งตัวครับผ
โวยวาย
ม
โอ้โหดูหนวดโวยวายดูหนวดโวยวาย เฮ้ยเดี๋ยวมันจับ โอ้
เฮ้ยโอ้ย
พอหาได้ครับแต่หายาก โอ้วันนี้ตามตัวยากมาก คือลมแรงต้องหาหลบ ล่องลอยไปทิปเซียนก็เหนื่อยหน่อยครับวันนี้ ทิปเซียนนะ ทิปเซียนแบบไม่ได้นัดหมายนะครับ
ในกล้องพูดเพราะนะไอ้สัตว์
ไม่ได้นัดหมายไม่ได้นัดไต่ไม่ได้นัดหมึกครับวันนี้เลยไม่ค่อยได้
มึงพูดเหมือนพูดมึงพูดบนเรือดิ
พูดไงเหรอครับเฮนิว
พูดในกล้องอ่ะที่มึงพูดพูดบนเรือพูดว่ากูอ่ะ
อ๋อ วันนี้นะนิวก็เหมือนเดิมครับตึงๆเรื่องหินเรื่องอะไรปกติดีครับผม มีไฟเดียวแชมป์มาแล้ว
ติดคอดิ
ต่อต่อสองทีดีมาซ้ำแม่ โอ้ อยู่ไหนอะ
โอ้ยยกขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยเฮ้ยอย่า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 
เละเลยนะ
ฝาคอดิลากมาดิ โชว์หน่อยดิโชว์นี่ถ่าย
เละตุ้มโป๊ะ
เฮ้ยไม่ฝาคออ่ะ
เก็บมือใหญ่สุดที่หาได้ของวันนี้ โอ้ยแต่เราสภาพไม่ไหวนี้คือลมแรงมากมาหลบคลื่นอยู่ครับยังได้ไซส์ใหญ่มาอีกแล้ว ก็เป็นณแชมป์เหมือนเดิมแล้วเนาะ
อยากเดินได้
เป็นณแชมป์เหมือนเดิมจริงทุกคนมันได้ใหญ่อ่ะ โอ้ขอโทษจริงพี่ๆขอโทษทุกคนเลยที่ปาก reaction นั่นนิวกันนะครับผม
ขาเยอะเหรอ
เกี่ยวได้
เพื่อน
อ๋อ วันนั้นวันนั้นนิวเขาทำอะไรนะ
เราจะมีอะไรเล่นตลอดเวลานะ
ไม่ง่วงแล้วไม่หลับ น้ำเย็นครับวันนี้แห้งมากๆนะฮะ โอ้โห กว่าจะตามแต่ละตัวมา พูดเลยว่า สาหัสสากันกันทีเดียวเชียว
โอ้นี่ไงฮะนี่ไงฮะ
นะครับ นี่ครับนี่ครับน้านิวครับน้าลอยก็เต็มหนวดเอาหลุดไปแล้ว น้านิวครับน้ำเย็นครับวันนี้ตามตัวยากไหมครับน้านิว
รถไปคันหน่อยฮะน้องนิว
ไม่พูดด้วย ไม่พูดด้วย หยิงนะครับนี่ดังแล้วหยิงนะครับคนทักเฟซทักอะไรมาเริ่มหยิงแล้วนะครับ
เคยแต่ไปเที่ยวผับนะโดนเค
อุ้ยล่อเคดีอ๋อ โอ้ ลองเลยมั้ง
ร่องหรือร่องรอย
ฮะ
วันนี้ปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับล้ามาก
นี่โดนไปกี่ตัว
เพลียมากครับสวัสดีครับฝากกด Subscribe ด้วยลุ้นกัน อี พี ต่อไปนะครับทุกคนวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ